เทคนิคขับรถเกียร์ออโต้มือใหม่ให้ปลอดภัยมาดูกัน มาเริ่มต้นจากการใช้เกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้ก็จะมีตำแหน่งอย่างเงี้ยคือ P นะครับ R แล้วก็ N แล้วก็ D แล้วก็ถึง S นะครับแล้วก็มี B นะครับและเกียร์แต่รุ่นหน้าตาจะไม่เหมือนกันนะครับการถ่ายเกียร์ออโต้นะครับก็คือ P เนี่ยจอดเขาจะล็อกล้ออยู่นะครับแล้วเกิดเราต้องการใส่เกียร์นะครับให้เราใช้เท้าขวาเหยียบเบรกนะครับแล้วปลดเบรกมือเลยก่อนใส่เกียร์นะครับถ้าเราต้องการที่จะเดินหน้าก็ต้องดึงเข้ามาที่ D นะครับแบบนี้นะครับถ้าเราต้องการลด speed ของเกียร์เกียร์มาด้านนี้นะครับอย่างเงี้ยก็จะเป็น S นะครับลด speed ของเพิ่ม speed ได้นะครับโดยการโยกลงหรือว่าโยกขึ้นนะครับค่อยๆปล่อยคันเร่งแล้วก็เดินหน้านะมีเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับจะบอกเลยว่าทำไมมือใหม่ชอบขับรถนะครับเหยียบคันเร่งเป็นเบรกเหยียบเบรกเป็นคันเร่งแล้วตกถนนเป็นประจำนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำการวางเท้านะอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับในการขับรถนะครับเพราะว่ามือใหม่เวลาย้ายเท้านะครับเขาก็หา center เขาจะย้ายเท้าออกจาก center นะครับอย่างเราเหยียบเบรกอยู่นี้ครับเห็นส้นเท้าไหมครับเราจะวางส้นเท้าไว้อยู่กับพื้นเพื่อมี center นะครับสมมติว่าเราต้องการที่จะเดินหน้าแบงหน้านะครับเราค่อยๆปล่อยเบรกออกมานะครับรถก็จะเดินหน้าไปนะครับแล้วเราก็ค่อยๆย้ายเท้าเรานะอย่ายกนะครับแล้วค่อยมาเหยียบคันเร่งอย่างเงี้ยอาจจะทำให้เราเหยียบคันเร่งไม่ผิดนะครับบางคนก็ย้ายผิดนะเรายก center แล้วเนี่ยมันหาไม่ได้สังเกตไหมว่าถ้าเราเหยียบเบรกอยู่ แล้วเรายกข้างเท้าเลย เราจะหาตำแหน่งยากมากไม่รู้อยู่ไหนเราก็จะคิดว่าจะถึงเบรกแล้วแต่ว่าไม่ถึงมันไปเหยียบคันเร่งต่อ อาจจะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุหรือว่าตกถนนหรือว่าตกข้างทางได้นะครับก็มือใหม่ก็ต้องระวังว่าอย่าย้าย center ที่ส้นเท้านะครับไม่ว่าเราจะหาแป้นเบรกหรือว่าแป้นคลัตช์เจอแล้วเราค่อยย้าย center นะครับ